สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะครับพี่น้อง เฮากำลังนึ่งข้าวแลงกินพี่น้อง ช่วงนี้ก็ประมาณสี่โมงแลงแล้วครับพี่น้อง จะได้มานึ่งข้าวแลงกินพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปไสเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกหมดมื้อพี่น้อง หนาวก็หนาวครับผม ฝนก็ตกเนาะครับพี่น้อง ก็ อยู่บ้านหมดมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้ ไปทำมาหากินบ่ได้เลยครับผม นี่เราก็สิมานึ่งข้าวแลงกินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกับข้าวคือสิซื้อสำเร็จล่ะครับพี่น้องมากินพี่น้อง นึ่งข้าวแล้วจั่งสิไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะ
มึนเขาไปขี่ในบ้านเขาหัน
โอ้ เป็นได ใส่เข้าก่อนพี่น้อง โอ้ยบ่เห็นเลยบัด อายความร้อน ขึ้นคักโพด อืม อืมใกล้สิได้ไป
ได้แล้ว
ฮะ ฮะ
ได้
อ๋อ โอ้ข้าวเหนียวร้อนๆเลยเนาะ ใส่กล่องน้อยบ่มื้อนี้
ใหญ่ก็มี
บ่กล่องใหญ่บ่
ของใหญ่ก็มีอยู่
อืม ข้าวร้อนๆเลยพี่น้อง โอ้ข้าวร้อนๆจั่งซี้ต้อง ไปซื้อลาบวัวมากินแล้วนี่ ไปซื้อลาบวัวบ้านแวงมากินกันนะ กินกับ ข้าวร้อนๆเนาะคือแซ่บเนาะ จี่บักลิ้นฟ้าไปจั่งซั้นไหม อืม เต็มหมกกอกเลยพี่น้อง
ข้าวเย็นนั่น
ฮะ
ข้าวเย็นอุ่นไหมมันก็นิ่ม
เออ
อันนี้มันเป็นข้าวข้าวที่ข้าวสารเฮานึ่งไหม
โอ้หลาย
บ่มีคนกินข้าวมื้อนี้เฮ็ดขนมจีนน้ำยากะทิ เดี๋ยวก็เลยข้าวเลยเหลือหลาย
ฮะ
เบิดนี้แหละเบิดบ้านมีแค่นี้แหละ เออเราก็บ่ต้องมาข้าวหลาย
เรียบร้อย
เจ๊ก็มาเจ๊กัน
เนาะ เอาปูมากินไฟไหมให้บ่ให้แม่มาฟิงก็ได้
เจ๊เนี่ยก็ขวาว
จักแล้วว่ากีมันแซ่บนะมันฮ้อนดีไหม กีพอได้กีหลายตัว
นี่
เจ้าอยากกินบ่ซั่นไหม
บ่ กินได้ไหม
โอ้เอามาให้เราไหมบ่
เอาแบบเร็วกี้ก็ขว
ไปเอามากี้เอามากี้ไป
ให้แม่เรานั่งไปให้แม่เรานั่ง
เอามานั่ง
ให้แม่นั่งรถเจ้า
ลืม กูไปล้างปูมาก่อนไป
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งปูก่อน
เอาใส่หีบมาไป ส่วนนี้ไปใส่ของกล้วยกัน
นี่ปูมันง่วงหมดเลยเพิ่น
ล้างออกหมดเลยเด้อ
ปูมันง่วงหมดเลย
เอาตัวแดงๆเอาตัวแดงๆเอาตัวแดงๆล้างจักหน่อยเนี่ย
โอ้โห มันหนีบมือ เอาไปที่ล่างนี้ก็ต้อง
เออมันไปอ่ะมัน มันอันนั้น มันนี่เหม็นขี้ปูเยี่ยวปู ล้างแล้วสักก่อน
หัวมันเลยบ่แม่
เออ ควายแม่เมื่อเราจังหวะเนี่ย
กลัวเด้
เออ กินกี้
เจ้าสิกินตำขามอยู่บ่ซั่น
กินจ้ะ
กลัว
กินบ่
กินอยู่นี่
กินบ่คนตำมากิน
ตามแรงเจ้าขามมันก็กิน
เรากินนอนหมูตำเหมือนเรากิน
เพราะว่าขัวเส้นนี้ก็ได้เนาะแม่
อืม
กลัวได้เตาแก๊สกลัวได้เตาแก๊ส
บ่แม่นขัวเส้นนี้แหล้ว
เออควรมีละ
ขัวนี่แล้ว
เอ้ยเอาหมอดำเอาหมอดำกันเออเอาหมอดำ
แม่เราอยู่นี่
เอาหมอดำ
เนาะนี่เนาะแม่ ขัวเลยเนาะ
เอาหมอดำได้
เอาสิเนาะ
นี่มันเกี่ยวขึ้นได้
เดี๋ยวเอาเกลือมาใส่หน่อยกันไหม แต่ว่าขวดนี่ใส่น้ำหน่อยนึงบ่แม่
ใส่นึงน้อยหน่อยก็ได้แล้ว
ใส่นิดนึงเยอะ
ใส่นึงเนาะ
อืม
มาใส่มันก็สุกเลย
น้ำพอหยอดได้หยอดหยอดเลย
หยอดนึงก็ได้
เออพอแล้ว
เอาแม่
เพราะมันล่มลงหัน
อ้าว
เอามากินกันช่วง
นี่ เราก็ขวง
อืม
ขัวขัวปู มื้อแลงแฮ่งสิหนาวคักเนาะแม่เนาะ
หนาวใคร
ข้อยจักสิอาบน้ำบ่อาบดอกแม่
ขากูเย็นจัง มือก็เย็นขาก็เย็นนะ
หนูต้มน้ำอาบเด้อสิไปอาบน้ำนี่กระมังนี่
เจ้า โอ้ยน้ำบ่ สิอาบบ่บุมื้อแลงหนาวคักปานนี้
โอ้ยน้ำอยู่ในกระมังสิไปอาบอยู่ต้มไว้แล้ว โอ้ใกล้ได้แล้ว
เป็นได้ไหม
ไปแล้ว
ใกล้สิได้เนาะแม่เนาะ
อืม
บ่เห็นเลยแม่
เออกูเห็นแล้ว
นี่แม่
เออ
อืม
ตับใส่บักขามไปแล้วเนาะ อืมแซ่บ แม่นอยู่แม่
ปูแม่ดิ
มันจะปิ้งไฟได้แม่แบบนี้ เดี๋ยววันนี้เป็นตำมะขาม เนี่ย ตำมะขามแซ่บๆมาแล้ว
ไปหาอาบน้ำ
อย่านั้นบ่
โอ้ยสิแซ่บเนี่ยเฮ็ดกับข้าวแล้วก็แซ่บตัวเอาแม่
โอ้ยน้ำอุ่นไหมเนาะ
แม่นอยู่แม่น้ำอุ่นมันยากนะแม่เนาะ
มันอาบน้ำอุ่นดิ
ตำมะขามพี่น้องบัดนี้ ตำมะขามใส่กระปูครับผม
อยากมาข้าวเหนียวว่ะ
แต่ว่ากระปูเป็นกระปูสุกเด้อครับพี่น้อง ตำเลย
ถ้าเสร็จแล้วเอา ออกมาบ่ได้กินยาเลยสิ
เราบ่ได้เราบ่ได้เอาไปได้แม่
กินแล้ว
เราเอาอันคุ้ยเราไว้นี่เด้ เราลามไปเห็นไหม
กินแล้วแม่กล้วย กินยาแล้ว
แต่ว่าเราอั่นไปเกี่ยวหญ้ามาให้
มันได้กินยาไป
กินแล้ว
กินแล้วแม่ ใส่ละปูเฮาปูเฮาอยู่ไส
ใส่หน่อยหนึ่งก็มันหน่อย
เออใส่อีกใส่อีกก่อน ตำมะขามกินกับข้าวพี่น้อง แซ่บๆครับผม
แซ่บเลยมีเม็ดมันไม่ค่อยสม มันจะ ตรงหน้า มะขามนี่
อืม พอบ่
เมนูตำมะขามใส่กระปู
เอาอีกบ่
กับมะขามบ่
อีกบ่เบิ่งดู เออเอาอีกใส่จักหน่อยก็ได้ให้แม่เลากินนำเด้ ก็ ตำให้แม่เลานะ เออใส่ไปอีกหน่วยหนึ่งก็ได้ อืม
อาบตัวคู่ไม่นั่น
นี่
กระปูต้มสุกเลยเด้อครับผม ต้มสุกแล้วค่อยมาใส่พี่น้อง มันค่อยสิ
บ่คาว
บ่คาวนะครับ
จังบ่เป็นพยาธิ
บ่ใส่ห่าลางคนเขาเจ้าก็ใส่ดิบก็ได้
บ่ผู้เฒ่ากินเฮ็ดให้แม่
นั่นล่ะ
ผู้เฒ่ากินดิบบ่ค่อยดี เราบ่กล้ากินปูดิบผู้เฒ่า
อืม
มันขนาดนี้พี่น้อง ลองตำเบิ่งเด้อจ้า ตำกับปูนาอีปูนาใส่
เดี๋ยวตัวหนึ่งเขาไปตำเออนั่นล่ะ
ตำอีปูนาใส่มะขาม
อืม
บ่เค็มเหรอ
ของนัวพี่น้อง
พอแล้วเนาะ
เออ
แล้วก็น้ำตาล
ของนัวแล้วก็ปลาร้าปลาร้าบ่ใส่บ่
น้ำตาลก่อนดิ
น้ำตาลก่อนก็ได้เนาะ
มานี่นะ
เออใส่ไปอีกใส่ไปอีก ให้มันตัดเปรี้ยวเออนั่น
นะ
ใส่น้อยหลายมันสิเปรี้ยวตั่ว
ปลาร้า
อืม
ว่า
อีกอีกหน่อยหนึ่ง
อุ้ย
โอเคพอแล้วเออเออเอาขึ้นเลยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอออย่าฟ้าวใส่น้ำปลาก็ได้ซั้น
เก็บน้ำปลาบ่ต้องใส่
เอาลองดู
น้ำข้นได้ปะ น้ำลายไหลเป็นไรปะ
คันแม่นเราใส่อั่นต้นหอมลงไปนี่แฮ่งจังคัก
ได้ปะ
แฮ่งแซ่บคักแต่ว่าบ่เป็นหยังใส่จั่งซี้ก็ได้ชิมเบิ่งดู อืม รสชาติเก่าเลยแซ่บ
พอแล้วเนาะ
อืม โอเคเลย
จำบ่ข้าวเหนียวเด้อแซ่บๆเลย
อืมแซ่บพี่น้อง
มันปูขนาดเลย
ตำมะขามใส่กับปูพี่น้อง
เขาเฮ็ดปูสุกมันดีมันบ่คาว ตำแหลกๆแบบนี้มันแซ่บบ่เปรี้ยว
อืม
ยิ่งมะขามมันอ่อนน่ะแซ่บมากเลย
นี่ครับแซ่บแล้ว
กินข้าวเหนียวร้อนๆเด้อพี่น้อง กินบ่ข้าวเหนียวเนาะ
อืม
กับทอดไข่เดี๋ยว
กินได้หมดแหล้ว
ทอดไข่เด้อ
อือ
ตำมะขาม กินข้าวเหนียวโอเค
เออ
แซ่บๆเด้อ
อืมพี่น้อง ตำมะขาม นี่แหละครับพี่น้องบัดนี้พี่น้อง แนวกินแลงครับผม มีลาบงัวมี ตำมะขาม แล้วก็มีทอดไข่เด้อพี่น้อง ไปครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวแลงนำกันเลยครับ มาเด้อบัดนี้ครับพี่น้องครับมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผม นี่
เด้อค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า
มื้อนี้เราบ่ได้เฮ็ดหลายพี่น้องเรา ไปซื้อข้างนอกมามาครับผม ข้าวร้อนๆเลยพี่น้องนะครับผม ข้าวอายขึ้นเลยพี่น้อง
ได้หยังแหน่ กับข้าวมีหยังแหน่
ข้าวเพิ่งนึ่งแล้วใหม่ๆเลยพี่น้อง
โอ
แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อลาบงัวก็มีครับ
้
มีหลายอย่าง เขียคืนก็มีพี่น้อง เขียคืนนี่ก็แซ่บอีหลี เอาเลย
หนาว
เอาเลย อืม
ตำมะขามพี่น้องใส่อีกระปู
แซ่บดีอีหลีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกลมากินข้าวนำกันเนาะจ้า
ตำมะขามก็มี ลองอันใดก่อนเนาะเอาคือตำมะขามนี่แหละครับ
มา
พี่น้อง อู้ อืม จำแห้งเว้ย
ฝนตก
เอาไปข้างล่างซะเจ้าขม อืมพี่น้อง อืมแซ่บ ก้อยเนื้อพี่น้องก้อยดิบ อืม
ใช่บ่
อืม ก้อยแล้วแซ่บเลย
อืมเอาแตงกินกันไหมแซ่บไหม ก้อยต้องกินกับแตงอ่อนๆเนาะ ถั่วฝักถั่วเนาะ
อืม อืมแตงอ่อนอยู่แล้ว
ถั่วฝักยาวเนาะ เนี่ยถั่วฝักยาวอันนี้บ้านเฮาเองเลย บ่ได้ซื้อตลาดเนี่ย
อืม
ปลูกเอง ร้านค้าเพิ่นปลูก
อืม
อืม
เอาแก้วขมมัน เอาไปหยังไก่ครับ อืม
ตำบักขามใส่กะปูพี่น้องแซ่บหลาย
อืม ครับ
เพราะว่า
แต่ว่าลาบเราขาดเข้มไปนิดนึง
บ่
อืม
ถ้าใส่เกลือหน่อย
จำมาเดียวก็ได้
อืม
จำเจียวขม ก่อน อืม
ทอดไข่
ขมมินิ
ทอดไข่กับ
แต่เนี่ยพี่น้อง
ตำอีกะปู
จำเจียวขมแล้วค่อยมาคุยลาบ
ตำสาย
เนาะพี่น้องเนาะ อืม
เอาบ่
อืม โอ้เจียวขมแซ่บเหลือเกิน
เอา
หน่อไม้ก็มีพี่น้อง
แม่เราว่ากินตำขามแซ่บ
หืม
ตำขามแซ่บ อืม
แซ่บบ่
อะไร ตำขามกับ
ปลาตุ่มเอาหน่อไม้เสื่อมให้บ่
แม่น
เน้นผ้าเผาพี่น้อง อืม ผมลำเลย ลิ้นฟ้าขมเจอลาบเข้าไปอีกขมอีกเข้าไปอีก
ลาบขมบ่
เจอดีอยู่ขมข้นสองเลย <coughs>
แซ่บอยู่ดอก
อืม
สุดยอดเลย
ตำมะขามก็สุดยอดเลยพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง ตำมาเด้อจ้ะนี่ ตำมะขามใส่อีกับปูนาแต่ว่าเอาไปคั่วก่อน แซ่บมากเลย อืม คำใหญ่ๆเนี่ย อืม
อืม เป็นแนวของกับลาบอีหลีพี่น้อง
บักทั่วพี่น้อง เหมือนเขากิน
อืม
ป่นนี้กับปูเลย มันกินป่นนี้กับปูใส่ ใส่มะขามเลย
อันไหน
ตำมะขามเลย
โอ้แซ่บ
มันกินต้นป่นปูใส่มะขามเลย
แซ่บเด้
ป่นใส่ ให้มันเปรี้ยวๆแน่ไหม
จำกับข้าวร้อนๆก็แซ่บ เนาะ
กินกับบักทั่วแซ่บมาก
อืม
เพราะมันกรอบแล้วก็หวาน
พี่น้องแจ่วขม แจ่วขมแซ่บๆครับ เหนียวจ้ำแป้งซี่แหละพี่น้อง แล้วก็มันคุยลาบรสไปนี่พี่น้อง คุยลาบแดงๆเลยครับ อืม ตามด้วยลูกโดด นัวเนาะ
หากินด้วยแต่ว่าบ่กล้ากิน
อืม
บ่เคยกินจักเทื่อ เนื้อแดง งามเนาะ
อืม
หอมมันน่ะแซ่บอยู่
แซ่บบ่
มันน่ะแซ่บแต่ว่าบ่กล้ากิน
อืม อืม
บ่เคยกินดิบเนาะ
อืม
อยากกินน้ำตกหมูไหม กับลาบหมูอะลาบหมูบ่ค่อยมัก
มื้อนี้เราบ่เข้มปานใด
จ้ะ
เติมบ่
อยากให้เป็นลาบลาบหมูได้บ่ มื้อหน้าถ้าเรามีลาบหมูจะไปซื้อมากิน
บักพริกขิงเผ็ดบัดนี้เจอบักลิ้นฟ้าเข้าไปพี่น้อง
อืม
เผ็ดคูณเข้าไปอีก โอ้ อืม
ทอดไข่กับตำมะขามพี่น้อง คุยเลยเนาะ โอ้โห
อืม
อืม เอาบักแตงเนาะ อือหือแบบ
อืม ฮ้อนท้องวาบๆเลยพี่น้อง
อืมค่ะ
นี่ ถ้ามีเหล้าขาวคือเขาเจ้านี่แซ่บพี่น้อง
เฮ็ดเอาผู้ซื้อมาเนี่ย
ไปซื้อตัวเนาะ
ซื้อแม่นบ่
อืม
อืม
ร้านบ้านแบงพี่น้อง
ห้าสิบบาทกินบ่เบิด แม่นบ่
อืมอืม
หลายอยู่กินบ่เบิดดอก บ่ต้องซื้อเป็นโลก็ได้ เนาะ
อืม
เป็นโลกินบ่เบิดดอกมันหลายโพด
อืม ผักชีพี่น้อง
ไม่ได้
อืม เข้าหน้าหนาวแล้วผู้ใดมากอมมัน ออมแซ่บพี่น้อง
ไข่
อืม ออมใส่ ปูใส่กบ บ้านเฮาครับ กินกับลาบก็แซ่บเด้อ
หอมเนาะ
อืม อืมผักหน้าหนาวเดี๋ยวจะพอเลยพี่น้อง
แต่ว่าตอนนี้ยังแพงอยู่เปล่าวะ
หือ
บอกว่ามันแพง ห้าบาทได้แค่นี้แล้ววะเออสิบบาท
ผักชีนะ
เนี่ยสิบบาทได้เนี่ยมันแพงแล้ววะ โลนึงมันจะสองร้อยมันบ่
อืม อืม
หรือร้อยกว่าบาทเนาะ แล้วบอกกันมันเซาลืม
แพงอยู่แล้วช่วงนี้
แพงช่วงนี้มันหนามันบ่มีอั่นมันหน้าฝนแหม
อิหยังก็แพงหมด
สิบบาทปกติ มันเนี่ยประมาณห้าบาท บาทแล้วมาพักมันแพง
โอ้แจ่วขมร้านนี้ได้การเด้ เข้าท่า
อาบก่อนกินข้าวอิ่มแล้วหนาว
โอ
อาบบ่ไหว้
ต้มน้ำอาบครับพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง อากาศมันเย็นหนาวอีหลีเดะครับผม
ฝนมันตกเบิดมื้อมื้อนี้
คันบ่ต้มน้ำนี่อาบบ่ได้ดอกพี่น้อง
ร้อยเอ็ดฝนตกหลายมื้อนี้
นี่แหละครับผม
น้ำกาฬสินธุ์ก็ท่วมแม่นบ่
แม่น
ร้อยเอ็ดเราก็ท่วม
เทิงฝนเทิงหนาว
บ่ท่วมเนาะ เป็นบางอำเภอเนาะ เมืองร้อยเอ็ดนะ
ต้มน้ำแล้วก็ไปผสม อาบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะบ้านนอกเราก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ล่ะครับผม
อาบน้ำอยู่บ่
ฮะ
อาบน้ำบ่น้ำอุ่นน่ะอาบน้ำเย็น
อาบอยู่น้ำอุ่น
เอออาบน้ำเย็น
อาบอยู่
เดี๋ยวน้ำมาใส่อีกก็ได้
นี่ล่ะพี่น้อง
ต้มไปแล้วหม้อหนึ่งนี่หม้อที่สองแล้วนี่
กินข้าวอิ่มแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ พักผ่อนนอนตั่วพี่น้องบัดนี้ ค่ำมาแล้วบ้านเรา
นอนแต่เป็นเว้น
ทุ่มหนึ่งก็ นอนกัน
มันคือกรุงเทพเนาะ
หมดแล้วครับผม
กรุงเทพหกทุ่มยังซักผ้าอยู่
แม่นอยู่ครับ
นี่โอ้ย โทรทัศน์ก็บ่ค่อยได้เบิ่ง
เออ
บ้านเราเลี้ยงมันกกลูกมัน
ไก่หนาวพี่น้อง
บ่แม่นมันไก่น้อยมัน
ลูกก็เลยกกลูกไว้มันหนาวน่ะพี่น้อง นี่แหละครับผม
<laughs>
ขนาดไก่ก็หนาวส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คนก็สิหนาวคักเติบอยู่พี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง
ลูกหกตัวนี่ลูกแปดตัวไปส่วนยุ่งไหนวะ <laughs> ลูกหกตัว
ไก่ แม่นบ่ ลูกหลายโตเลยเนาะ
หกตัว
เออมื้อนี้ไก่บ่ดื้อเลยเนาะ ปกติซุมื้อขึ้นกินนั่นกินนี่อยู่ มื้อนี้บ่ดื้อปานใด นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ